สวัสดีค่ะ เอาเบิ่งชุดขวัญใจ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นนางพยาบาลใส่ได้อยู่หรือว่าใส่นี่ โอ้ยแต่บอกว่าเขาเก็บไว้ดี มันจะเป็น
ได้อยู่ตัวใหญ่
ชุดคุณหมอ
ได้ค่ะ
แค่น้อยก็ใส่ได้ มันก็จะมี มีอันนี้พร้อมนั่น สายเขาใส่ทั้งข้างอันนี้ของแท้เลยนะนี่ ฟังขึ้นหัวใจได้พร้อมเลย เนี่ย
โอ้
เนี่ยนี่นะ ชุดนี้ ชุดพยาบาลชุดของพี่แอดนะคะส่งต่อให้น้องขวัญใจ สักจักหน่อยก็ได้
ค่ะ
ซักง่ายอยู่ดอกมันชุดมันเบา วันนี้น้องขวัญใจแบ่งปันชุดให้น้องขวัญใจค่ะ ชุดสวยๆจากพี่อุ้ม นี่เดี๋ยว ตัวนี้มันจะเป็นชุดอมวยมันจะมีชุดเล็กอยู่ชุดหนึ่ง แต่มันเป็นชุดไง ชุดอมวยในกระนาหักเด้อนี่ นี่
โอ
ตัวนี้มันเป็นชุดเล็ก
้
นี่ของแม่ลี
เป็นตัวจีนนะ
สวยนะคะนี่ สภาพยังดีคือเก่าอยู่นี่ใส่ได้บ่
อืม
ใส่ได้พอดีนะ
ได้อยู่
เนี่ยชุดอมวย ชุดอมวยมันจะมี มีหัวน้ำตีตัวนี้มีหัวบ่ หัวในไหบ่
อีไปไปนำกันนู่นเนาะ
ชุดหัวแต่มันบ่มีขา แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นโบชุดนี้แต่ว่าชุดนี้ใหญ่อยู่ไว้พี่อุ้ม
สีคือคือกันกับขวัญใจนี่แหละขวัญใจมีอยู่จะเป็นชุดหน่อย
ชุดน้อยกว่านี้
จ้ะ
แมรี่ตัดมาให้เต็ม มันคนไหน
บ่ฮู้คือกันว่าแม่ผู้ใด
แต่นี่เป็นของแมรี่เพิ่นตัดมาให้ ใส่ถุง โอ้ยหลายแห้ง ใส่ถุงเดียวได้อยู่เพราะว่าชุดน้อย อันนี้เป็นชุด นี่ชุดหนึ่งชุดนี้ก็น่ารักนี่ชุดนี้สิมีขานำ
ชุดไทยอะ
เออชุดไทยตัวนี้เป็นชุดไทย อาจจะใส่ออกงานก็ได้งามๆจะมีหู โอ้มีหอดเข็มกัดด้วยนี่เข็มกัดใส่ในขางคม
อืม
นี่ชุดไทยนะคะ จากแม่ลีเหมือนกันแม่ลีเป็นคนตัดเย็บสวยๆนะคะ มันจะเป็นมันจะมีผาดนี่อันเข็มกัดเขาก็ปักน้ำนี่นะน้ำตูสั่งแล้วเขาก็ปักทั้งครึ่งเวลาเขาใส่ น่ารักนะคะ แบ่งปันชุดให้น้องขวัญใจค่ะบึงอยากหมดนะเออเนี่ยเอา ครับ นี่ เอาใส่น้ำกันนั่นเดียวมันจะได้ บ่ได้ นี่ตัวตัวนี้ก็ใส่น้ำกันเลยเราถือถุงเดียวไปเลยมันบ่ได้ถือหลายอัน สวยๆนะคะ ชุดสวยๆตัวนี้มันเป็นโบขาวนี่ นี่อีกชุดหนึ่งชุดนี้ก็หน่วยคือกัน อันนี้เป็นชุดของพี่สกาย
อืม
นี่
ชุดพักก่อน
ชุดขาวเนาะมาใส่กับสั่งสิแม่นบ่ นี่ตัวนี้ก็สิพอดีใส่ได้อยู่เนาะ
อืมได้อยู่จ้ะ
น่ารักอยู่ได้น่ะสีตัด
อืม ไปเป็นชุดนักเรียนได้อยู่นี่
สวย เออชุดนักเรียน แล้วก็จะมีขาพร้อม ขาขาเสียนบ่เนาะ โอ้โห ชุดสวยๆพี่อุ้ม อันนี้เป็นชุดของพี่สกายขอบพระคุณนะคะส่งต่อให้น้องขวัญใจค่ะ งามอยู่ดอก มีขาพร้อม
อุ้มใส่บ่ค่อยเปื้อนแน่เนาะ
เอาน้องขวัญใจมาเล่นน้ำแน่เด้อ
จ้า
เก่งเลยย่างเก่ง แม่ผูกในกันได้ละติ
ยังจ้ะ
ยังอยู่กัน
แต่ว่าสิ้นเดือนนี่แหละจ้ะปีใหม่
อืม
เรียนสิจบแล้ว
เรียนสิจบแล้ว
ได้แค่ท่าเต้น
<laughs> หัดไปเรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็ ตัวนี้จะไว้ให้อุ้มนุ่งได้อยู่นี่ชุดใหญ่อยู่ โอ้ได้ถุงหนึ่งเลย
ถึงไงเลย
ไปไม่แนวให้ดอก
ขอขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่พี่อุ้มนะคะ นี่มอบชุดให้กับขวัญใจค่ะ เดี๋ยวไปรอดูขวัญใจใส่
<laughs> ใส่มาหาพี่อุ้มเนี่ยเด้อ
จ้าใส่ชุดพี่อุ้มมาหาพี่อุ้ม
เอออุ้มเขาสิจำได้บ่แน่ โชคโชค ใช่ โอ้ตากล่องคือบ่ปากบ่ติงเนาะตากล่องนี่ก็สิเมื่อย
ไงว่าถือกล้องซื่อๆ
โอ้บอกว่าให้ถือกล้องก็ถืออีหลีเนาะไปแล้วค่ะได้ถุงหนึ่งบักยางใหญ่เลย <laughs> ฮะ อันนั้นละถุงเดียวถือไงอันนั้นเพิ่นก็สิไปอันนี้ดอก ชุดน้อยๆใส่ถุงเดียวกับหมดตัวเนาะ คนใจ จักหน่อยกับท่านพี่อุ้มแล้ว เป็นสาวท่านพี่อุ้มแล้ว
ไปกันนะพี่อุ้มจ้าเดี๋ยวมา
เออมาใหม่เด้อพาคนใจมาเล่นน้ำแน่ ไปมอบชุดนะคะ ชุดสวยๆนะคะ จากสาวอุ้มนะคะ จากแม่แม่ตัดมาให้นะคะ แม่ลี กับแม่เอสแล้วก็ แม่กายนะคะ ก็ให้น้องขวัญใจนะคะ เอาไปใส่ ไปเท่าไหร่ เพราะว่าอุ้มก็โตแล้วนะคะใหญ่แล้วใส่บ่ได้แล้ว ชุดก็เริ่มน้อย ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณแม่ลี ขอบพระคุณ พี่สกาย ขอบพระคุณพี่เอส และก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ตัดชุดให้สาวอุ้มนะคะ ขอบพระคุณแม่ลุนี ขอบพระคุณแม่อัน คุณหลายๆด้วยค่ะ ให้สาวอุ้มมีชุดสวยๆนะคะ ใหญ่แล้วก็แบ่งปันให้น้องนะคะ ไปแล้วเด็กหน่อยขี้ดื้อ เก็บขยะค่ะบ่ทันแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ